เราจะมาเรียน วอลเลย์บอลนะครับขั้นพื้นฐานของวอลเลย์บอลนั่นก็คือการ เดาะหรือการ under นะครับ under ball ทำไมถึงเรียก under ball ครับ เพราะว่ามันอยู่ under แปลว่าอะไรครับ under แปลว่าล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการ under ยังไงนะเบื้องต้นขั้นแรกเลยการยืนนะครับเท้าควรจะมีเท้านำเท้าตามกางขาออกเล็กน้อยนะครับให้มันกางขากว้างประมาณหัวไหล่นะครับ มือ นะประสานกันห่อหัวไหล่ออกลงมานะครับเวลาตีย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ ต้องการให้ลูกไปในทิศทางไหนให้ตั้งมือนะครับถ้าเกิดว่าต้อง อยากให้ลูกพุ่งไปข้างบน ต้นแขนนะครับให้ขนานกับพื้น ดันขึ้นไปถ้าจะส่งให้เพื่อนเอียงลงมานะครับ ดูตัวอย่าง นะครับ เอาใหม่ครับผม เขินกล้องนิดหน่อยนะครับ นะเห็นไหมพ่อใช้หัวเข่าช่วยดัน ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันขึ้นมานะครับลูกมันจะ smooth และนิ่งขึ้นนะ เดี๋ยว เอาพร้อมนะครับพร้อมจัดระเบียบร่างกายถูกต้องนะ ตีไม่ต้องโด่งมากนะครับ ประมาณ2 เมตรนะ โอ้ดีมากภูวดลดีมาก ตายใช้หัวเข่าช่วยนิดนึงมือสวยแล้วใช้หัวเข่าย่อช่วยนิดนึง ยืนเท้านำเท้าตามลูก ไปคนต่อไปมา ทำไมไม่เลือกนิ่งๆมา เอาฟังนะ ต่อไป นะครับการเล่นวอลเลย์บอลกติกาอยู่ว่ายังไงครับเราสามารถ under ได้กี่ครั้งครับ ฝั่งเราสามารถ under ได้3 ครั้งแต่ จำได้ไหม
ไม่ได้
ซ้ำสองทีแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
นะทำสองทีไม่ได้ เพราะฉะนั้น การดอกจะไม่เน้นดอกขึ้นไปข้างบนนี้ นะครับจะเน้นไปยังไง ส่งให้เครื่องนะครับเดี๋ยวต่อไปจะให้ซ้อมส่งให้เครื่องอ่ะ ไอ้ โอดน ลุกขึ้นมา เดินโต ครับส่งไปนี่ระยะนี้ เห็นไหมครับ ใช้ขาช่วยใช้ขาช่วย ดี ใช้ขาช่วย นะครับเดี๋ยวจะให้แข่งกัน นะครับเป็นกลุ่ม อมรรัตน์ทั้งกลุ่มเลยลูก กลุ่มอมรรัตน์จะมาแข่งกับกลุ่มของครูพวันมาเลยลูกเร็วๆไปยืนตรงนู้นเลย กลุ่มที่7แข่งกับกลุ่มกับครูโต้กับกลุ่มของ คุณประธาน กลุ่มนี้มานี้เร็ว นี่มา ยืนให้ ดูกติกาได้ยังไงนะครับ ฟัง under อันนี้ทีมเราอันนี้ทีมเราอันนี้ทีมคู่ต่อสู้ถูกไหมทีมไหนทำตก ทีมนั้นแพ้ สมมตินะครับคนที่ under เสร็จกลับไปต่อหลังอันนั้นมา under ต่อ get ไหม get ไหม เข้าใจไหมครับ พร้อม ใกล้อีกลูกไกลไปเข้าใกล้อีก ใกล้อีก พร้อม แพ้บอลตกแพ้บอลตกแพ้บอลตกใครทำตกบอลตก เอาไปนะ เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน ทีมไหนทำเสียกระโดดตบห้าครั้ง ถ้าตีเลยก็ถือว่าทำเสียต้องตีให้ตรง พร้อมพร้อม ใกล้ใกล้ใกล้โดนทำไมล่ะใกล้ๆดิ ดี เหนื่อยไหม เหนื่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปออกกำลังกายกันช่วงโควิดอ้วนขึ้นเป็นแถวเลยนะ การเล่นกีฬาทักษะกีฬามันต้องฝึกฝนเป็นประจำนะครับถึงจะเก่ง ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หนึ่งมาเล่นหนึ่งครั้งจะเก่งไหม ไม่เก่งอยู่แล้วนะครับ คนที่มีทักษะกีฬาอยู่แล้วนะครับ อย่างภูวดลอย่าง พงษ์พัฒน์ อย่างทัศนพรอย่างนี้ นะครับ มีทักษะทางด้านกีฬาอยู่แล้วมันจะง่ายนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังทักษะไม่ดีนะครับ ให้กลับไปหมั่นฝึกฝนนะครับ มีเวลาก็เล่นครูไม่จำกัดนะครับ ว่านักเรียนจะต้องเล่นกีฬาวอลเลย์อย่างเดียวนะครับ เล่นกีฬาอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับ แต่อยากให้ทุกคนออกกำลังกาย นะครับผม รักนะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ เดี๋ยว อภิรัตน์เก็บอุปกรณ์นะครับ แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะหัวหน้าหมดลุก บัวสองคนบัวโดน ทั้งหมดแถว ตรง ยังคุยอยู่เลยตามระเบียบพัก แถวตรง นิ่งเลยครับนิ่งเลยหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
เอาใหม่